ห้า คำถามก่อนเริ่มการลงทุนค่ะ วันนี้หมิวก็มี ห้า คำถามมาฝากทุกๆคนก่อนที่จะไปเริ่มลงทุนกันนะคะ ลองตอบ ห้า คำถามนี้นะ แล้วมาดูกันว่าพร้อมลงทุนกันหรือยัง คำถามที่หนึ่งค่ะ มีเงินสำรองแล้วหรือยัง เงินสำรองเนี่ยก็คือเงินสำรองยามฉุกเฉินเนาะ เราหมิวเคยทำคลิปคุยเรื่องนี้ไปแล้วเนาะ เช่นเวลาที่เรามีอะไรฉุกเฉินนะ เช่นตกงานหรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเนี่ย เงินสำรองฉุกเฉินอะเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ต้องมีมากๆเลยนะ ซึ่งโดยทั่วไปจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยพอสำหรับค่าใช้จ่ายประมาณ สามถึงหก เดือนแต่ตั้งตลอดตลอดเวลาที่ผ่านมาในโควิดเนาะ มันอาจจะต้องถ้าเกิดคนที่ทำงานอิสระเนี่ยอาจจะต้องปรับเป็น หก เดือนถึง หนึ่ง ปีแล้วนะ ข้อสองก็คือเป้าหมายการลงทุนของเราคืออะไร เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าคำเป้าหมายของการลงทุนของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ ใช้หลักตามนี้ค่ะ ถ้าเกิดยังไม่เคยถามนะ ดับเบิลยู เอฟ เอช นะ เหมือน work from home เลย ก็คือ what นะ ลงทุนอะไร F for how long นานแค่ไหนค่ะ และ H how much มากน้อยแค่ไหนนะ ต้องใช้เงินแค่ไหนค่ะ เช่น ต้องการเก็บเงินซื้อรถนะ ซื้อรถราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ในระยะเวลา หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นมันก็คือ what ก็คือรถถูกไหม นานแค่ไหนก็คือ หนึ่ง ปี for how much ก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนบาทแบบนี้นะคะ ลองตอบตัวเองข้อนี้กันดู และข้อสามค่ะ คุณรู้จักสิ่งที่คุณจะลงทุนมากน้อยแค่ไหน หมายความว่าเราต้องรู้จักอย่างน้อยๆเลยนะ คือเราต้องรู้ว่าเงินที่เราเอาไปลงทุนค่ะ เขาเอาไปลงทุนในอะไร เช่นไปลงทุนในคริปโต ซื้อไม่ใช่ว่าฝากเงินเขาไปแล้วบอกเฮ้ยได้ลงทุนได้ลงทุนแต่เราไม่รู้ว่าลงทุนอะไร อันนี้ก็ไม่ได้นะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ เราเหมาะกับการลงทุนแบบไหน การลงทุนมีหลายแบบมากๆเลยนะ แล้วก็มีสายผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้เลือกกัน อ่ะ ก็คิดง่ายๆเนาะ แบ่งการลงทุนเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือเป็นแบบ ดี ซี เอ กับล่ำซำนะ คือ ดี ซี เอ เนี่ยก็คือค่อยๆทยอยลงทุน หรือว่าเรามีเงินก้อนแล้วเอาเงินไปลงทุนนะ ตอบข้อนี้ให้ได้ก่อนแล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์การเงิน หรือว่าสามารถลงทุนได้ดีขึ้นมากๆ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า พอร์ตโฟลิโอของเราหน้าตาเป็นยังไงข้อนี้คือนักลงทุนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คิดกันนะ แต่มันจะช่วยเรื่องอะไรรู้ไหมคะ ข้อนี้มันจะช่วยให้เราอะไม่ว้าวุ่นใจไม่หวั่นไหวเวลาที่พอร์ตของเราอะมีการไม่แบบมีการเปลี่ยนแปลงนะ เช่น สมมุติว่าเราลงทุนในหุ้นอสังหาคริปโตอย่างเงี้ย แล้วมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะที่มันตกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมาลองดูกันนะว่าเฮ้ย พอร์ตโฟลิโอของเราจริงๆแล้วอะมันมีสัดส่วนหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แล้วตอบโจทย์กับอะไร หลังจากนั้นในช่วงเวลาหนึ่งปีเราอาจจะต้องมาดูว่าพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยเราควรต้อง rebalance แล้วหรือยัง ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีหรือว่าครึ่งปีก็ได้ค่ะ มาคอยดู ส่วนนี้มันจะช่วยมากๆไม่ให้เราต้องรู้สึกไม่ดีนะ เวลาที่หุ้นตกขึ้นมา หรือว่าเวลาที่ราคาเปลี่ยนแปลง เพราะว่า เรารู้ว่า portfolio ของเราหน้าตาเป็นยังไง แล้วนี่คือสิ่งที่ดีมากสำหรับการลงทุนค่ะ และนี่คือ ห้า ข้อค่ะ ตอบตัวเองก่อนไปลงทุนกันนะ ชอบคลิปแบบนี้ไหมนะ คอมเมนต์มาคุยกับมิวนะคะ แล้วอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย